ผลงานเด่นสำนักงานสหกรณ์จังหวัดพิษณุโลก ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในระหว่างปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่สำนักงานสหกรณ์จังหวัดพิษณุโลก ได้ดำเนินงานตามกรอบภารกิจของกรมส่งเสริมสหกรณ์ เพื่อขับเคลื่อนแผนงานต่างๆ ตามนโยบายของรัฐบาล ภายใต้แผนยุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปี เพื่อส่งเสริมและพัฒนาศักยภาพของสหกรณ์ กลุ่มเกษตรกรให้มีความเข้มแข็ง มีธรรมาภิบาล มีระบบการควบคุมภายในที่ดี เป็นที่พึ่งของมวลสมาชิก สู่การพัฒนาคุณภาพชีวิตของสมาชิกสหกรณ์ให้ดียิ่งขึ้น จากแนวทางการเสริมสร้างความร่วมมือในการทำงานอย่างเป็นระบบตามหลัก พี ดี ซี เอ ร่วมมือวางแผน ลงมือปฏิบัติ ติดตามตรวจสอบผลความก้าวหน้า ปรับปรุงแก้ไขปัญหาและพัฒนางานสู่ผลสำเร็จของงานตามเป้าหมาย เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดแก่สมาชิกสหกรณ์และกลุ่มเกษตรกร รวมถึงประชาชนในพื้นที่ สำหรับผลงานเด่นของสำนักงานสหกรณ์จังหวัดพิษณุโลกในปีนี้ประกอบด้วย การแนะนำและติดตามการใช้ประโยชน์จากอุปกรณ์การตลาด โดยกรมส่งเสริมสหกรณ์ได้สนับสนุนอุปกรณ์การตลาด เครื่องจักรกลการเกษตรที่จำเป็น เพื่อสนับสนุนให้สหกรณ์หลักระดับอำเภอ สามารถดำเนินการขยายธุรกิจหลัก และพัฒนาอาชีพเสริม เพื่อให้บริการแก่เกษตรกรสมาชิก ตลอดห่วงโซ่อุปทาน ช่วยเสริมสร้างศักยภาพ การดำเนินธุรกิจของสหกรณ์ให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น โดยในปีนี้มีปริมาณการรวบรวมผลผลิตสูงถึง หกหมื่นแปดพันหกร้อยห้าสิบ ตัน รวมมูลค่ากว่า ห้าร้อยยี่สิบแปด ล้านบาท การชำระบัญชีสหกรณ์และกลุ่มเกษตรกร มีแผนการถอนชื่อออกจากทะเบียนจำนวน ห้า แห่ง ผลสำเร็จของงานถอนชื่อได้จำนวน ห้า แห่ง การส่งเสริมให้สหกรณ์ใช้แอปพลิเคชัน เพื่อเป็นเครื่องมือในการกำกับและป้องปรามการทุจริต เพิ่มบทบาทให้สมาชิกสหกรณ์สามารถตรวจสอบข้อมูลของตนเองผ่านแอปพลิเคชัน สำหรับในปีนี้มีสหกรณ์ดำเนินการใช้แอปพลิเคชันแล้วจำนวน สิบเอ็ด แห่ง โครงการพัฒนาและส่งเสริมสหกรณ์กลุ่มเกษตรกรสู่ดีเด่น ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยในปีนี้กลุ่มเกษตรกรชาวสวนยางสกยบ้านแยง ได้รับการพิจารณาคัดเลือกจากกรมส่งเสริมสหกรณ์ให้เป็นกลุ่มเกษตรกรดีเด่น ประจำปี สองพันห้าร้ ร้อยหกสิบห้า ทั้งในระดับภาค และรางวัลอันดับที่สามของประเทศ ประเภทกลุ่มเกษตรกรทำสวน การขับเคลื่อนโครงการ เครือข่ายสหกรณ์ร่วมใจ กระจายผลไม้คุณภาพ ตามนโยบายรัฐ ภายใต้การสนับสนุนของสำนักงานสหกรณ์จังหวัดพิษณุโลก โดยมีสหกรณ์วัดจันทร์จำกัด เป็นศูนย์กระจายสินค้าสหกรณ์ทั้งในระดับจังหวัด และระดับภาค ซึ่งที่ผ่านมาสหกรณ์วัดจันทร์จำกัด ได้มีการเชื่อมโยงเครือข่าย ทั้งภายในจังหวัดและต่างจังหวัด เพื่อกระจายผลไม้คุณภาพตามฤดูกาล อาทิ มะม่วงน้ำดอกไม้ ทุเรียน มังคุด เงาะ และลำไย เป็นต้น เพื่อช่วยเหลือเกษตรกร ระบายผลผลิตออกจากพื้นที่ บรรเทาปัญหาด้านตลาด และราคาผลผลิตตกต่ำ โครงการส่งเสริมการดำเนินธุรกิจร้านค้าสหกรณ์ในรูปแบบซุปเปอร์มาร์เก็ตสหกรณ์ จังหวัดพิษณุโลก มีสหกรณ์ที่เข้าร่วมโครงการตามนโยบายรัฐ รวม สี่ แห่ง มียอดการจำหน่ายผ่านร้านซุปเปอร์มาร์เก็ตสหกรณ์ รวมมูลค่ากว่า สิบสอง ล้านบาท โครงการนำลูกหลานเกษตรกรกลับบ้าน สานต่ออาชีพการเกษตร โดยได้ดำเนินการฝึกอบรมทักษะการประกอบอาชีพ การวางแผนการผลิตสินค้าตามมาตรฐาน จี เอ พี การจัดทำแผนธุรกิจ การตลาดสินค้า โดยการเชื่อมโยงการจำหน่ายสินค้าของลูกหลานเกษตรกรในร้านซูเปอร์มาร์เก็ตสหกรณ์ และการจำหน่ายผ่านช่องทางออนไลน์ เพิ่มยอดขายสร้างรายได้ที่สูงขึ้น โครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืช อันเนื่องมาจากพระราชดำริของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี โดยนิคมสหกรณ์วังทอง ได้จัดทำและพัฒนาแปลงสาธิตพันธุกรรมพืช ในพื้นที่นิคมสหกรณ์วังทอง รวมพื้นที่ ยี่สิบห้า ไร่ ซึ่งปัจจุบันมีพันไม้ยืนต้นจำนวน สี่สิบเอ็ด สายพันธุ์ พืชสมุนไพร สามสิบ สายพันธุ์ เพื่อให้เป็นแหล่งศึกษาเรียนรู้ของสมาชิกสหกรณ์ เด็กนักเรียน และชุมชน โครงการสหกรณ์ไทยร่วมใจทำดี เฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เนื่องในโอกาสมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา เก้าสิบ พรรษา สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยสำนักงานสหกรณ์จังหวัดพิษณุโลก ร่วมกับขบวนการสหกรณ์ในจังหวัดพิษณุโลก จัดกิจกรรมปลูกต้นไม้ เพิ่มพื้นที่สีเขียว มอบพันธุ์กล้าไม้ และร่วมกันปลูกพันธุ์ไม้มงคล ในบริเวณพื้นที่ของนิคมสหกรณ์วังทอง และพื้นที่ของสหกรณ์ในเขตอำเภอเนินมะปราง จังหวัดพิษณุโลก และกิจกรรมการส่งเสริมให้บุคลากรของสำนักงานสหกรณ์จังหวัด สวมใส่ผ้าไทย สัปดาห์ละสองครั้ง การสนับสนุนเงินทุนให้แก่กลุ่มเกษตรกร ผ่านเงินกองทุนสงเคราะห์เกษตรกร โครงการสร้างความเข้มแข็งให้กับกลุ่มเกษตรกร เพื่อเข้าถึงแหล่งเงินทุนในการผลิตและการตลาด โดยอนุมัติเงินกู้ปลอดดอกเบี้ยให้แก่กลุ่มเกษตรกรรวม สิบสาม แห่ง จำนวนเงิน เก้าล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่น บาท มีเกษตรกรได้รับประโยชน์จำนวน สามร้อยสี่สิบเก้า ราย พื้นที่ทำการเกษตรรวม หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบสอง ไร่ การสนับสนุนเงินทุนให้สหกรณ์ผ่านเงินกองทุนพัฒนาสหกรณ์จังหวัดพิษณุโลก มีวงเงินที่ได้รับการจัดสรรจากกรมส่งเสริมสหกรณ์กว่า หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ ล้านบาท เพื่อให้สหกรณ์ใช้เป็นทุนหมุนเวียนทางธุรกิจ และส่งเสริมอาชีพเกษตรกรรม โดยมีเกษตรกรสมาชิกได้รับประโยชน์จากโครงการนี้จำนวน เก้าพันสองร้อยแปดสิบ ราย โครงการช่วยเหลือด้านหนี้สินสมาชิกสหกรณ์และกลุ่มเกษตรกร โดยได้ดำเนินการเบิกจ่ายเงินงบประมาณ เพื่อลดดอกเบี้ยเงินกู้ ให้แก่เกษตรกรสมาชิก ผ่านสหกรณ์และกลุ่มเกษตรกร รวม สิบเจ็ด แห่ง เพื่อช่วยบรรเทาปัญหาด้านหนี้สินให้แก่เกษตรกรสมาชิก We are Hope เราคือความหวังของเกษตรกร ติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมโทร ศูนย์ ห้า ห้า เก้า แปด สาม ห้า หก เจ็ด สำนักงานสหกรณ์จังหวัดพิษณุโลก กรมส่งเสริมสหกรณ์